ผมมีเรื่องสมมุติที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าให้ทุกคนนะครับไปขายหวีให้พระคิดว่าจะขายหวีให้พระครับขายหวีให้พระนะครับ คิดว่าจะขายได้ไหมครับถ้าขายหวีให้พระนะครับ
ไม่
นะครับผมมีเรื่องเล่าที่มาบอกทุกคนฟังนะครับ เรื่องอยู่ว่านะครับ มีเจ้านายคนหนึ่งเนี่ยมีลูกน้อง5 คน เจ้านายบอกว่าให้ไปขายหวีให้พระ นะครับคนแรกเนี่ยเมื่อออกจากห้องก็บอกเลยบ้าหรือเปล่าให้ไปขายหวีให้พระพระไม่มีผมจะขายไง เช้าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มาหาเจ้านายเขาก็บอกว่า เจ้านายครับ ฉันขายไม่ได้หรอกครับ พระไม่มีผมจะขายยังไงเจ้านายก็ได้แต่ยิ้มครับขณะที่คนที่สองครับเข้าไปอีกวัดแห่งหนึ่งครับพร้อมกับเสนอขายหวีให้พระนะครับเจ้านายพระก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องซื้อจะขายยังไงจะซื้อยังไง คนที่สองก็บอกว่า ช่วยผมหน่อยนะครับ ขอร้องเถอะไม่ช่วยผมผมตกงานแน่เลย นะครับช่วยผมซื้อสักอันก็ยังดี ด้วยความเมตตาของพระครับก็เลยซื้อหวีหนึ่งอันครับ ขณะที่คนที่สามครับไปที่วัดแน่นอนครับไปเห็นว่าอะไรครับพระซื้อไหมครับ พระซื้อไหมครับไม่ซื้อนะครับโดยการปฏิเสธแน่นอนนะครับเขาจึงพูดคิดอย่างหนึ่งครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะให้พระซื้อครับ เขามีคำถามถามพระครับว่า คนที่เข้ามาในวัดเนี่ยเข้ามาด้วยความเคารพใช่หรือไม่ พระก็ตอบว่าใช่ คนที่เข้ามาในวัดเนี่ยนอกจากความเคารพแล้วมาด้วยความจริงใจใช่หรือไม่พระก็ตอบว่าใช่ครับ ทีนี้ท่านดูสิครับคนที่มาจากแดนไกลเนี่ยพอจะมาถึงวัดเนี่ยผมเผ้าก็ซื้อกระเซิงยุ่งเหยิงไปหมด ไม่มีความสะอาดสะอ้านแล้วเขาเคารพพระได้ยังไงถ้าท่านมีหวีเพื่อบริการให้เขาทำผมให้เรียบร้อยล้างหน้าล้างตาให้สะอาดชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับก่อนที่มาไหว้พระก่อนจะเคารพพระเนี่ยท่านคิดว่ามันจะดีไหมครับ พระก็ฉุกคิดเนาะแล้วก็ซื้อหวีไว้ทั้งหมด100 อันครับ ขณะที่คนที่สี่ครับที่เข้าไปวัดเหมือนกันคำถามคำตอบก็คือปฏิเสธไหมครับ ซื้อไหมครับปฏิเสธครับเพราะพระก็ไม่เห็นความสำคัญและจำเป็นของการมีหวีถูกไหมครับ พระก็ปฏิเสธครับแต่คนที่สี่ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยเห็นท่านเนี่ยมีความมีภูมิรู้ภูมิธรรมมีความแตกฉาน ในธรรมะ ครับ จะดีกว่าไหมถ้าท่านเนี่ยเอาคำสอนคำอวยพรเนี่ยไปสลักไว้ในหวี และเป็นบล็อกของกำนัลให้กับผู้มากราบไหว้พระ
โอ้โห
เขาก็จะรู้สึกว่า มีอะไรที่เขาได้รับไป นอกเหนือจากนี้นอกจากนั้นท่านยังได้เผยแพร่ธรรมะอีก แล้วก็ดีไหมครับ พระก็ตอบว่าก็ดีนะ งั้นเอาไว้สัก1,000 อันละกัน แต่คนสุดท้ายครับคนที่ห้าครับผม คนที่ห้าต้องบอกอีกครับว่าคนที่ห้าเนี่ยเขาขายหวีได้สูงสุดครับให้ทายว่าเท่าไหร่ครับ คนว่าอะไรครับ
200ขึ้น
200ครับเมื่อกี้พันแล้วนะ
ตะกี้พันแล้วเหรอตะกี้พันแล้วอ๋อโอเค
พันแล้วครับ จาก100เป็นพันแล้วนะ
เป็น เต็มที่แล้ว2,000
2,000ครับ 10,000ครับ
5,000 ชิ้น
5,000ครับ
หมื่น
เป็นหมื่น
ครับ ใช่ครับ10,000ครับ ถามว่าทำไมถึงขายได้ครับเขาบอกกับพระว่าอย่างนี้ว่า หวีเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับชายหญิงที่มาเคารพบูชากราบไหว้พระ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย พกหวีติดตัวแทบทุกคนจริงไหมครับ นะครับ
จริง
เขาบอกว่าถ้าลองคิดดูสิ ว่าท่านทำการปลุกเสกหวีเนี่ยให้เป็นเครื่องรางของขลัง ในการคุ้มครองป้องกันผู้ที่มากราบไหว้ นอกเหนือจากที่เขาจะ ซื้อหวีไปแล้วเขายังสามารถนำไปให้คนอื่นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายได้อีก และนอกจากท่านที่จะไปเผยแพร่ธรรมะแล้วเนี่ยท่านยังมองนอกจากความคุ้มครองเนี่ยท่านจะถือว่าเป็นการเผยแพร่ธรรมะสร้างชื่อเสียงประวัติทำให้คนรู้จัก ผลปรากฏว่าหวีนี่ขายได้ครับและได้รับความนิยมนะครับวัดที่รู้จัก มีปัจจัยเข้ามาที่วัดสามารถทำบุญวัดได้อีกครับบทสรุปก็คือคนที่หนึ่งครับไม่มีแรงในการขายครับ เพราะเขาไม่รู้เรื่องการขายครับขณะที่คนที่สองครับคนที่สองเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณใช้ในความสงสารความเมตตาครับการขายก็จะไม่ยั่งยืนครับขณะคนที่สามครับมีความคิดเพิ่มเติมจากลูกค้าครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจกับลูกค้าเขาถึงขายได้100อันครับขณะที่คนที่สี่ครับนอกจากความพึงพอใจลูกค้าแล้วเขาสร้างให้ลูกค้าเห็นว่า อันนี้มีประโยชน์และจะได้คุณค่าอย่างไงนะครับและคนสุดท้ายคนที่ห้าครับที่เขาขายได้เยอะที่สุดเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ เขาไม่ได้มองว่าหวีแค่หวีครับเขามองว่าการเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่ากับหวีครับ และสุดท้ายคือการสร้างประโยชน์ให้กับผู้ซื้อครับ ผู้ซื้อได้ประโยชน์จากการให้เอาหวีไปทำประโยชน์ใช่ไหมครับเขาถึงได้การขายหวีที่เยอะที่สุดครับ